แนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 5,000 บาทประจำเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้กัน มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง สเปคเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทำการรวบรวมนะคะแนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 3,000 บาทไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าสเปคเนี่ยมันน่าไปต่อได้อีกนิดนึงนะคะ ก็เลยลองดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีงบน้อยนะคะ มีงบจำกัดแต่ว่าบวก budget ขึ้นมาได้อีกนิดหน่อย มากกว่า 3,000 นะคะ เป็นราคาไม่เกิน 5,000 บาทได้เนี่ย จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง สเปคเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานด้านไหนได้ดีบ้างเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราไปดู 5 มือถือที่จะแนะนำกันวันนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าเก่าขาประจำของคอนเทนต์นี้เลยก็ว่าได้นั่นคือตัวของ vivo Y18 นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 4,499 บาทนะคะ ก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะจาก 3,000 บาท แต่ว่าได้สเปคเนี่ยที่น่าใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้จะได้เป็นตัวหน้าจอที่เป็น IPS LCD นะคะ ให้ความละเอียดและความคมชัดอยู่ที่ระดับ HD+ แต่ว่ามาในขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขายังคงให้ในส่วนของอัตรา refresh rate หน้าจอที่สูงถึง 90 Hz มาด้วยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะได้ในเรื่องของความลื่นไหลในการใช้งานไปด้วยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ในระดับราคานี้ที่ยังคงได้ในส่วนของการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP54 ด้วย ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ โดนละอองน้ำละอองฝนได้ไม่ต้องกังวลนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ส่วนตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวของ MediaTek Helio G85 ค่ะ มาในขนาดความจุนะคะ อยู่ที่ขนาด RAM 8 GB ROM 128 GB ตอบโจทย์ในด้านของการเพิ่ม micro SD ได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้เพิ่ม micro SD ได้อีก1 เทราไบต์ด้วยกันนะคะ จากทั้งตัวของชิปเซ็ตนะคะ แล้วก็ตัวของขนาดความจุเนี่ยรองรับการใช้งานในระยะเวลา 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งได้แบบสบายๆเลย รวมทั้งนะคะยังสามารถเล่นเกมในระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลางได้ด้วย ตัวนี้นะคะจะรองรับการใช้งาน Cellular 4G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 ได้นะคะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัวด้วยกัน เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเป็นตัวของเลนส์เสริมนะคะที่มีขนาด 0.08 ล้านพิกเซลมาให้เราได้ใช้งานกัน ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่ตัวกล้องหลักของเขานะคะให้ความละเอียดมาสูงถึง 50 ล้านพิกเซล การถ่ายภาพด้วยกล้องหลักนะคะ เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนตัวของกล้องหน้าการเซลฟี่นะคะ แน่นอนว่าเป็น vivo เนี่ยขาดไม่ได้กับการเซลฟี่ที่สวยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับแต่ง beauty ได้ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพออกมานะคะ ได้สวยถูกใจลงโซเชียลมีเดียต่อได้เลย พร้อมทั้งการถ่ายวิดีโอในรุ่นนี้นะคะ ยังคงรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ Full HD ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ด้วยค่ะ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รวมทั้งยังคงรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองในระดับราคานี้เลยค่ะ ถัดมานะคะน่าจะเป็นแบรนด์ที่ใครหลายๆ คนเนี่ยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วกับ Samsung นั่นเองนะคะ กับรุ่นของ Samsung Galaxy A05 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,299 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบ TFT LCD มาในขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วค่ะ ส่วนความละเอียดและความคมชัดเนี่ยให้มาอยู่ที่ระดับ HD Plus นะคะ ตัวนี้นะคะได้ตัวชิปเซตที่เป็นตัวของ MediaTek Helio G85 ไปใช้งานนะคะเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้าเลย แต่ว่ามาในขนาดความจุแรม4 GB ROM 128 GB ค่ะ สามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดอยู่ที่1 TB ด้วยกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ การใช้งานทั่วไปก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ดีนะคะ รองรับการเล่นเกมในระดับเริ่มต้นได้อย่างลื่นไหล ส่วนเกมในระดับทั่วไปเนี่ยเน้นเล่นเป็นตัวของเกมที่ไม่กินสเปคมากนัก ก็ถือว่ายังสามารถเล่นได้ค่ะ ส่วนการรองรับการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับการใช้งาน 4G Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 5.3 ได้นะคะ ตัวกล้องของรุ่นนี้เขาจะให้ตัวของกล้องหลังนะคะมา 2 ตัวด้วยกัน เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 1 ตัว และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอีก 1 ตัวค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซลนะคะ ในรูปแบบของคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้เนี่ยจะให้สีสันที่มีความสดใสนะคะ skin tone ของเขาเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการปรับแต่งเยอะมากนัก แต่ว่าจะได้สีสันนะคะที่มีความสดมากยิ่งขึ้น ทั้งในกล้องหน้าและกล้องหลังเลยค่ะ ส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับการถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ระดับ Full HD Plus ในกล้องหลังเท่านั้นนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ในรุ่นนี้ที่ให้มานะคะ จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวนะคะ ได้อยู่ที่ 25 วัตต์ค่ะ ถัดมานะคะกับครึ่งทางของเรานะคะ กับตัวของ realme C53 นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา 4,999 บาทนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในเรื่องของตัวหน้าจอเลยค่ะ ใครที่เน้นสาย Entertainment ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลย ตัวหน้าจอได้เป็นหน้าจอ IPS LCD นะคะ ขนาด 6.74 นิ้วนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดและความคมชัดของหน้าจอได้ถึงระดับ Full HD Plus ไปเลยค่ะ และยังคงให้อัตรา refresh rate มาอีก 90 เฮิรตซ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งในเรื่องของอรรถรสการใช้งานหน้าจอที่ใหญ่เต็มตานะคะ ได้ในเรื่องของสีสันที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ ยังคงได้ในเรื่องของความลื่นไหลของหน้าจอไปอีกด้วยค่ะ ถือว่าในเรื่องของหน้าจอเนี่ยทำมาได้ครบเครื่องเลยทีเดียว ส่วนในด้านของชิปเซ็ตและประสิทธิภาพกันบ้างนะคะ ได้เป็นตัวของ Unisoc Tiger T612 ไปใช้งาน มาในขนาดความจุแรม6 GB ROM 128 GB ค่ะ สามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดอีกถึง2 เทราไบต์ด้วยกันนะคะ ตัวนี้การใช้งานทั่วไปเนี่ยเน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะ ตอบโจทย์ด้านการ entertainment โซเชียลมีเดียต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมมากนักค่ะ เล่นเกมในระดับเริ่มต้นได้ดีนะคะสำหรับรุ่นนี้ ในด้านของการรองรับสัญญาณต่างๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะได้การรองรับสัญญาณ 4G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.2 นะคะ ส่วนในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพเนี่ยรุ่นนี้เขาจะให้กล้องหลังมา 2 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับ AI Camera 1 ตัวนะคะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ตัวนี้นะคะในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเตยมองว่าถ่ายภาพออกมาได้ดีเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะรองรับการถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ Full HD นะคะในกล้องหลังเท่านั้นค่ะ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แต่ว่ารองรับการชาร์จไวได้สูงถึง 33 วัตต์เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นรุ่นที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยให้การจับตามองเพราะว่ามีความครบเครื่องเป็นพิเศษเลยนะคะ กับตัวของ Infinix Hot 30 นั่นเอง ราคาของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ 4,799 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะยังคงได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ IPS LCD นะคะ แต่ว่ามาในขนาดหน้าจอที่ใหญ่สะใจมากๆ มาด้วยกันกับขนาดหน้าจอนะคะ 6.78 นิ้วเลย และตัวนี้ยังคงให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus ด้วย พร้อมทั้งสายเล่นเกมเอาอยู่เลยนะคะ กับการที่มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate สูงถึง 90 Hz เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเล่นเกมสบายใจได้นะคะ ได้ในส่วนของหน้าจอที่มีความลื่นไหลด้วย แล้วก็ตอบโจทย์การ entertainment ได้ดีด้วยสำหรับหน้าจอในรุ่นนี้ค่ะ และถัดมากับในเรื่องของตัวชิปเซตนะคะ ไม่น้อยหน้ากันกับในเรื่องของหน้าจอเลย เพราะว่าตัวนี้ได้ชิปเซตที่เป็นตัวของ MediaTek Helio G88 ไปใช้งานนะคะ ใครที่เป็นสาย PUBG นะคะ Free Fire สาย ROV นะคะ สามารถเล่นเกมได้ในเครื่องนี้เลยค่ะ เพราะนอกจากจะได้ตัวชิปเซตที่มีคุณภาพสูงแล้วนะคะ ยังได้ในส่วนของขนาดความจุที่มาในขนาดแรม8 GB ROM 128 GB ไปใช้งานด้วย สามารถเพิ่ม micro SD ได้อีก1 TB ด้วยกันนะคะ ในรุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้ทั้งในเรื่องของการ Entertainment และการเล่นเกมเลย ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยครบเครื่องจริงๆ ตัวกล้องก็ไม่น้อยหน้ากัน ได้ตัวกล้องหลักนะคะความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันกับ AI Camera นะคะ ในส่วนของกล้องหลัง และกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ไฮไลท์เลยของรุ่นนี้คือในด้านของการถ่ายวิดีโอค่ะ ที่ในราคานี้นะคะ รองรับการถ่ายวิดีโอนะคะในระดับ Quad HD นะคะ โดยที่สามารถถ่ายได้ในกล้องหลังนั่นเองค่ะ ตัวแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ยังคงรองรับการชาร์จไวได้ 33 วัตต์ด้วย ส่วนการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะคะ เขาจะรองรับ cellular อยู่ที่ 4G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 เท่านั้นนะคะ นอกนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ครบเครื่องมากๆค่ะ แล้วมาถึงตัวสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ กับตัวของ OPPO A18 ค่ะ มาในราคา 4,499 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่หาซื้อค่อนข้างยากนะคะ แต่ก็ยังคงหาซื้อได้อยู่นะสำหรับรุ่นนี้ได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ IPS LCD นะคะ ขนาด 6.56 นิ้ว ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีมือพกพาสะดวกเลยค่ะ ตัวหน้าจอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ HD Plus นะคะ แล้วก็มาในรูปแบบของอัตรา refresh rate ที่ให้มาสูงอยู่ที่ 90 Hz ด้วยกันค่ะ ให้ในเรื่องของความลื่นไหลตอบโจทย์คนที่ใช้งานในด้านของโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าการใช้งานในด้านของช้อปปิ้งออนไลน์ พร้อมทั้งการใช้ในด้านของการคุยนะคะ หรือว่าสื่อสารเป็นหลักเนี่ย ตัวนี้ถือว่ารองรับได้ดีเลย ในด้านของชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นตัวของ MediaTek Helio G85 นะคะ มาในขนาดความจุ RAM 4 GB ROM 128 GB สามารถเพิ่ม micro SD ได้อีกอยู่ที่1 TB ด้วยกันค่ะ ตัวนี้เขาจะรองรับการใช้งานนะคะที่เป็น Cellular 4G Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.3 ได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสายแชทนะคะ หรือว่าสายใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่ารุ่นนี้ครอบคลุมแล้วค่ะ ในด้านของตัวกล้องรุ่นนี้เขาจะให้ตัวกล้องหลักนะคะ ในตัวของกล้องหลัง มาอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และ Depth Camera ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ คุณภาพงานถ่ายภาพเนี่ยยังคงถ่ายภาพได้สวยตามสไตล์ของ Oppo เลย มีการใส่ Beauty เล็กน้อยนะคะทำให้ภาพที่ถ่ายเนี่ยดูมีความสวยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าดูแบบไม่โป๊ะนั่นเอง และในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD ในกล้องหลังได้นะคะ ก็ถือว่าสามารถใช้งานในเรื่องของกล้องได้อย่างครบเครื่องไม่แพ้กันกับรุ่นอื่นๆค่ะ และส่วนของแบตเตอรี่ในรุ่นนี้นะคะ ก็ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ยังไม่ได้รองรับการชาร์จไวนะคะ แต่ก็ถือว่าแบตเนี่ยอึดใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 โทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะคะที่เตยได้รวบรวมมาให้กับทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานได้แตกต่างกันนั่นเอง ถ้าหากว่าเป็นในมุมมองความคิดเห็นของเตยนะ เตยมองว่าตัวของ Infinix Hot 30 นะคะเรียกได้ว่าครบเครื่องนะคะ ในส่วนของสเปคเนี่ยให้มาโดดเด่นในแทบทุกด้านเลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆเน้นการถ่ายภาพนะคะ ไม่ได้เน้นการใช้งานการเล่นเกม หรือว่าทำงานในเรื่องอื่นๆ มากนักนะคะ เน้นการถ่ายภาพที่เพิ่ม beauty ได้ เพิ่ม beauty สวยๆ เนียนๆ เนี่ย เตยแนะนำเป็นตัวของ vivo Y18 นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของ OPPO A18 ก็ได้นะคะ 2 รุ่นนี้เนี่ย ในเรื่องของกล้องนะคะ จะมีการปรับ beauty ให้มีความเนียนตามากยิ่งขึ้น ใครที่ไม่อยากแต่งรูปเยอะๆนะคะ อยากถ่ายรูปทีเดียวลงได้เลยใช้งานต่อได้เลยเนี่ยสองรุ่นนี้ถือว่ายังคงตอบโจทย์ได้ดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพที่เก็บรายละเอียดได้ดีๆนะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการปรับแต่ง beauty มากนักเนี่ย เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy A05 นะคะ หรือว่าตัวของ realme C53 เนี่ยสองตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของการถ่ายภาพที่เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองการใช้งานแล้วก็ความคิดเห็นของเพื่อนๆได้เลยนะ สามารถเลือกได้จากทั้ง 5 รุ่นที่เตยแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ หรือว่าจะไปหารีวิวดูเพิ่มเติมจาก 5 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยในการตัดสินใจได้ดีค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะกดคอมเมนต์นะคะ แนะนำรุ่นอื่นๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รับฟังกันเนี่ยก็สามารถทำได้นะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะให้กำลังใจชาว SPECPHONE กันแบบเต็มที่เลยเนี่ย วันนี้ SPECPHONE ของเรามีปุ่ม Super Thanks ให้กดแล้วนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ในช่องของ SPECPHONE ของเราได้นะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ